เที่ยวน้ำตกขุนกร มาครอบครัวของคุณพ่อกับคุณแม่เนอ เดี๋ยวนี้ก็มีอ่าพี่สาว แล้วก็พ่อหนานสิงห์คำ อ่าแล้วก็สมพร
พระเจ้า
อ่าและตัวแห่งข้าพระเจ้าบัวแก้ว
พระเจ้า คุณยายบัวผ่าน
อ่ะคุณยายบัวผ่านอยู่ตรงนู้นกับเด็กๆไอ้คิตติ
อืม คุณห้วย
แล้วก็
อยู่ในห้วย
เกตมณี มาเที่ยวน้ำตกโอ้โห วันนี้วันความสุข
น้ำเย็นฉ่ำ
ว่าว่าวันนี้วันความสุขแล้ววันที่สิบหกเลขจะออกด้วย กลับไปก็ให้ถูกหวยถูกโชคถูกใจ อ่า ร่ำร่ำรวยรวยวันนี้วันวันความสุข อ่าเดี๋ยวปิ๊กบ้านความ จะได้เฮ เลขสาม <laughs> สมพรยิ้มหน่อย
ไปเป็นล้านนี่เหรอ
งานโอเค
ไปเป็นล้าน
อันนี้เป็นวิดีโอนะ เด็กๆเอามาแน่แล้ว
เป็นเด็กยายเป็นเด็ก
มันไกลหน่อยมันไกลมันไกล
ยายเป็นเด็กน้อย
ไปพูดกัน
เออไปไกลอะมะ
ไปห้างน่ะเดินไป
ไม่อยากให้ไปอ่ะ
ไปเลย ซ้ายคอเตียวเบอร์ว่ะ
อ่าเดี๋ยวนี้ก็จะไปถ่ายรูป อ่าของ แม่พานเนอ กับเด็กน้อย มาเที่ยวน้ำตก อ่าวันนี้วันสนุกสนาน พี่น้องลุกยังใหม่มา อ้าวเดี๋ยวนี้มาถ่ายรูปเนอะโอ้ผีเสื้อก็มีเยอะแยะ ดูตัวเล็กตัวน้อยสวยมาก ดู สวยสวยสวย นี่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  นี่ผีเสื้อสวยเนาะ
ดูนี่ก่อนดูนี่ก่อน
อืม
แม่
ดูสวยงาม
แม่ดูนี่ก่อน
อ่า อันนี้เป็นวิดีโอค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวดูนี่นะเดี๋ยวจะดำน้ำให้ดู
อ่า อันนี้เป็นวิดีโอนะคะ โอ้โหสามสามมีมีคุณป้าแล้วก็หลานสองคน
คุณยาย
เออมีคุณยาย <laughs> มีคุณยายกับหลานนะเออ
ตกขุนก่อน
อ่ามาเล่นน้ำตกขุนกร อ่าเดี๋ยวจะส่งรูป
แล้วหนูอ่ะเป็นนักดำน้ำด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ให้ดูนะจ๊ะ สวยๆ
subscribe ด้วยนะคะ
โอเคค่ะ